สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอุดรแสงอรุณนะครับ Top Headline วันนี้วันศุกร์นี้ขออนุญาตมาคนเดียวนะครับพี่สำราญติดภารกิจที่ต่างจังหวัดกลับมาไม่ทันนะฮะก็ศุกร์นี้อยู่กับผมไปก่อนส่วนวันจันทร์หน้าเริ่มวันจันทร์หน้าสัปดาห์หน้าวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับพี่สำราญเริ่มมา2วันแล้วนะต่อสัปดาห์จะได้เติมเต็มข้อมูลกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียววันนี้เรามาเก็บตกข่าวสารที่เกิดขึ้นหลายเรื่องนะฮะที่ต้องติดตามกันเรื่องแรกก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องแรกวันนี้มีเครือข่ายภาคประชาชนโดยนายทรงชัยเนียมหอมนะครับประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันหรือว่าปภส.นะครับวันนี้ทรงชัยเดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ผู้ตรวจการนะครับเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจะมายื่นยุบพรรคอะไรก้าวไกลอีกหรือเปล่าไม่มีฮะไม่มีคนนี้เข้าไปผมดูแล้วมันมีประเด็นที่น่าสนใจนิดนึงนะฮะ เพราะเขาไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะปัจจุบันคุณธนาธรนี่เป็นกรรมาธิการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นสภาผู้แทนราษฎรแปลว่าอะไรแปลว่าปัจจุบันคุณธนาธรเป็นคณะกรรมาธิการของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ อ้าว หลายคนบอกคุณธนาธรไหนบอกว่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ใช่เหรอศาลตัดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตัดสิทธิ์สมัครเลือกตั้งตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่างๆแล้วทำไมมาเป็นกรรมาธิการได้ เราค้นข้อมูลกันแบบเร็วๆเพราะว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นเมื่อปี 63ก่อนหน้านั้นคุณธนาธรก็เคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณเหมือนกันนะฮะแล้วทำไมตอนนั้นถึงเป็นได้แต่ที่สุดคุณธนาธรก็ลาออกไปครั้งนี้มาอีกแล้ว นะครับคุณทรงชัยบอกว่า เอ๊ะคุณเป็นกรรมาธิการได้ยังไงมันไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 5/2563 ที่ออกมาเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 หรือเปล่าซึ่งตอนนั้น ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่ เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่เป็นเวลา 10 ปีธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคก็โดน 10 ปีไปด้วยคุณช่อก็โดนนะคุณปิยบุตรแสงกนกกุลก็โดน เสร็จแล้ว ทำไมอยู่ดีๆมาตั้งให้เป็นกรรมาธิการในการศึกษาของสภาได้กินเงินเดือนประชาเงินเดือนภาษีประชาชนผ่านเบี้ยประชุมนะฮะ เอ๊ะทำไมทำได้ก็โดนตัดสิทธิ์ไม่ใช่หรือ ผมก็สงสัยผมก็ถึงบางอ้อว่า แฮะ เหมือนที่คุณทรงชัยสงสัยแล้ววันนี้คุณทรงชัยไปยื่นเรื่องที่แรกเราก็คิดว่าเอ๊ะพรรคก้าวไกลหรือเปล่าไปยื่นวันนี้ข้อที่จริงไม่ใช่นะฮะเป็นประเด็นใหม่เหมือนกัน โดยคุณทรงชัยก็เลยอาศัยอำนาจนะอาศัยตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 41 นะครับประกอบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ มาตรา 42 ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 230 นะฮะประกอบ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรา 41 ขอให้มีคำวินิจฉัยและขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยสรุปนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมายื่นเรื่องตรงได้ต้องยื่นผ่านหน่วยงานองค์กรนะถ้าเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ไม่ใช่ล้มล้างการปกครองนะก็ยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็เลยต้องมาตามกฎหมายผู้ตรวจการแผ่นดินรับหรือไม่รับไปวินิจฉัยดูถ้าเข้าองค์ประกอบต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้วินิจฉัยผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อนะครับโดยสรุปประมาณนี้ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับทางด้านท่านสวสมชายแสวงการนะครับถามท่านเพื่อเป็นความรู้นะท่านผู้ชมครับ ถามท่านเพื่อเป็นความรู้ว่า กรณีของประชาชนไปยื่นตรวจสอบก็คือคุณทรงชัยไปยื่นตรวจสอบนะครับ ร้องผู้ตรวจการให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายธนาธรนะครับว่าสามารถที่จะนั่งเป็นกรรมาธิการในการศึกษาอะไรต่างๆนานาแบบนี้ได้หรือเปล่า เพราะนายธนาธรเองก็เป็นผู้ระหว่างถูกตัดสิทธิทางการเมืองและเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าด้วยเป็นผู้ต้องหาคดีตามมาตรา 112 ด้วย นะซึ่งคุณสมชายก็บอกว่าวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่คิดตรงกันเลยว่ากกต.ไม่มีความชัดเจน กกต.เนี่ยต้องไปพิจารณาให้ดีว่าคุณสมบัติของนายธนาธรที่ถูกตัดสิทธิ์แล้วเนี่ยสามารถจะดำเนินการแบบนี้ได้หรือเปล่ากกต.มีอำนาจฉะนั้นแล้วกกต.ควรจะไปหาความชัดเจนตัดสินเรื่องนี้ให้ได้ว่าเป็นอย่างไรนอกจากนั้นธนาธรแม้ไม่ได้อยู่ อนาคตใหม่นะฮะ โดนยุบพรรคโดนตัดสิทธิ์แต่นายธนาธรก็ยังไปตั้งคณะก้าวหน้ารูปแบบวิธีการคล้ายกับพรรคการเมืองและลงไปสร้างเครือข่ายสร้างองค์กรส่งผู้แทนนะฮะไปลงในนามของท้องถิ่นได้อีกด้วย อันนี้กกต.ต้องไปดูว่ามันผิดหรือไม่ผิดอย่างไรมันเข้าองค์ประกอบไหมนะครับเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะที่ให้สัมภาษณ์กับ Top News วันนี้ครับ
ก็อาศัยความเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติอาศัยความเป็นกรรมาธิการวิสามัญโดยไม่มีใครชี้เนี่ยนะครับว่าไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้เนี่ยก็อ้างแต่เพียงว่าตัดสิทธิ์เฉพาะเลือกตั้งสสลงสมัครรับเลือกตั้งเท่านั้นสามารถเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณแผ่นดินได้เป็นพอกรรมาธิการพิจารณากฎหมายได้อันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเพื่อไม่ให้เกิดความเป็นศรีธนญชัยเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องดำเนินการตามกฎหมายเพราะขณะนี้เกิดปัญหาไม่ใช่เฉพาะคุณธนาธร หลายคนนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาในสภาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ให้เขาเข้าแต่ว่าเมื่อเขาถูกตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยมันมีนัยยะที่ต้องตีความให้ชัดเจนว่าหมายถึงทุกเรื่องไหมขณะนี้ นอกเหนือจากที่มีคนไปยื่นเรื่องของการเป็นกรรมาธิการเนี่ยการรณรงค์ที่ลงไปในการหาเสียงแบบเดียวการกระทำของคณะก้าวหน้ากับพรรคการเมืองเลยถ้าขาดอย่างเดียวไม่ได้จดทะเบียนเป็นพรรคก้าวหน้าเท่านั้นเองที่เหลือก็คือโครงสร้างแบบเดียวกัน
ครับ พฤติกรรม ครับ
ทุกอย่างถูกต้องครับแต่ว่าคนที่มีหน้าที่กลับไม่ได้ทำหน้าที่นี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีอยู่ในกฎหมายของกกต.อยู่แล้ว
ก็ชัดเจนนะฮะสวสมชายบอกว่ายังมีเป็นเรื่องที่ดีที่มีคนไปร้องเพราะตนคิดว่าเรื่องนี้ต้องหยิบยกมาคุยกันให้ชัดเจนว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรคำวินิจฉัยศาลออกมาก็ค่อนข้างชัดแล้วแต่วันนี้กกต.ยังปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและที่สำคัญไม่ใช่มีกรณีคุณธนาธรเพียงคนเดียวยังมีแบบนี้อีกหลายสิบคนเลยนะฮะหลายสิบหลายร้อยคนเลยที่เป็นลักษณะแบบนี้เดินกันเต็มสภาไปหมดนี่นะท่านสวสมชายแสวงการบอกนะครับนี่คือประเด็นแรกยังดูเดือดขนาดนี้นะท่านผู้ชมครับน่าสนใจประเด็นแรกต้องติดตาม